ค่าหัวโลกวันพีชมันเฟ้อขึ้น และก็ค่าหัวกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นทำไมไม่เปิดเผยสักที สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลย ก็สำหรับวันพีชนั้นค่าหัวนะครับของโจรสลัดนะครับหรือฝั่งตรงข้ามรัฐบาลโลกนั้นเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญละกันที่บ่งบอกถึงความอันตรายของคนนั้นๆนะครับต้องย้ำอีกทีว่าค่าหัวในเรื่องวันพีชนั้นเนี่ยมันเป็นตัวบ่งบอกนะความอันตรายนะครับที่ฝั่งรัฐบาลโลกนั้นประเมินต่อคนนั้นมันไม่ได้เป็นตัวเลขวัดพลังความแข็งแกร่งนะครับแต่โอเคมันก็สามารถเทียบเคียงได้แต่ไม่ได้ 100% ขนาดนั้น ซึ่งจริงแล้วเนี่ยการตั้งค่าหัวของโลกวันพีชนั้นเนี่ยก็มีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับจริงๆเราไม่รู้หรอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ตอนไหน แต่แบบเอาแบบต่ำๆสุดๆเลยเนี่ยก็100 ปีนะครับยุคของดอลลี่กับโบกี้ทั้งสองคนเนี่ยสมัยนะครับที่ยังเป็นโจรสลัดโลดแล่นอยู่บนท้องทะเล ซึ่งประเด็นที่มันน่าสนใจสุดๆเลยนะครับก็คือมีการเปิดเผยแล้วครับว่าค่าหัวใหม่นะครับของดอลลี่กับโบกี้ทั้งสองคนนั้นเนี่ยสูงถึง 1,800 ล้านเบลีนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะ ประเด็นเลยเนี่ยไอ้ก่อนหน้านี้นะครับ100 ปีก่อนดอลลี่กับโบกี้ก็ไม่ธรรมดาก็เก่งโคตรๆเลย สร้างชื่อเสียงนะครับวีรกรรมมากมายแต่ค่าหัวของเขานั้นเพียงแค่100 ล้านเบรีเท่านั้น แต่มันมีการเปิดเผยมาแล้วครับว่าไอ้สาเหตุที่ค่าหัวสมัยก่อนเนี่ยแค่100 ล้าน ที่เก่งระดับนั้นปัจจุบันนี้ขึ้นมา 1,800 ล้าน มันเป็นค่าความเฟ้อของค่าเงินของยุคสมัยนะครับวันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กัน แล้วก็ประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องค่าหัวกลุ่มหมวกฟางว่าทำไมมันไม่เปิดเผยสักที ทั้งที่สร้างวีรกรรมวีรเวรไว้ด้วยเช่นกัน หรือว่าค่าหัวจะไม่เพิ่มหรือเปล่า เราจะมาพูดคุยแบบเต็มๆกันไปนะครับเกี่ยวกับค่าเงินเฟ้อในเรื่องวันพีชนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราแบบพูดแบบไม่โลกสวยตรงๆเลยนะครับว่าไอการที่นะครับก่อนหน้านี้ดอลลี่กับโบกี้ค่าหัว100 ล้านเบรีปัจจุบันนี้กลับมามีบทบาทนะครับแล้วก็สร้างผลงานและการสร้างความปั่นป่วนต่อฝั่งรัฐบาลโลกนะครับสร้างวีรกรรมวีรเวรในศึกเอเคสและค่าหัวพุ่งทะยานมาคนละ 1,800 ล้านเบรีนั้นเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่อาจารย์โอดานั้นมาแก้ทีหลังนะครับมันไม่มีทางหรอกนะครับแม้มีการวางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าเอาค่าหัวประมาณ100 ล้านเบรีก่อนเนาะแล้วพอมายุคนี้เนี่ยมา 1,800 ล้านนะครับจะคิดตามค่าเงินเฟ้อนะครับของโลกความเป็นจริง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็เป็นการปรับเปลี่ยนละกันเนาะในยุคสมัยนี้นะครับที่เราจะเห็นว่าค่าหัวคนในโลกวันพีซนั้นโอ้โหล่อไปพันกว่าล้านแทบทุกคนเลย หากย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนนะครับเอาย้อนกลับไปแค่ 10 ปีที่แล้วนะในโลกความเป็นจริงของพวกเรานะ เราก็จะมองว่าโอ้โหคนระดับพันล้านเนี่ยมันมีน้อยมากๆนะครับและคนที่มีระดับพันล้านนั้นได้เนี่ยมันต้องแบบว่าระดับสูงของเรื่องแล้ว แต่ปัจจุบันเนี่ยมันปาไป 3,000 5,000 หมดแล้วนะครับจึงทำให้ค่าหัวดอลลี่กับโบกี้จะมาเพียงแค่100 ล้านเบรีนะครับในฐานะหัวหน้ากลุ่มคนยักษ์เนี่ยโอ้โหผมว่ามันก็จะดูด้อยเกินไปนะครับคือถ้า 500 ก็ยังน้อยเลยด้วยซ้ำนะครับจริงๆค่าหัวนะครับของลูกเรือกลุ่มหนวดขาวเนี่ยอย่างเช่น S ก่อนหน้านี้ค่าหัวเพียงแค่ 550 ล้านเนี่ยผมยังมองว่าน้อยเลยด้วยซ้ำนะครับขนาดเอสเนี่ยเป็นคนในยุคสมัยนี้นะแต่อย่างที่ผมพูดแหละครับว่านะครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยวันพีซเนี่ยค่าหัวมันไม่ได้เฟ้อขนาดนี้ไงหมายความว่าอาจารย์โอดะไม่ได้ตั้งค่าหัวนะครับพวกโจรสลัดในโลกวันพีซเยอะเท่านี้มันเลยทำให้พอยุคนี้เปลี่ยนแปลงไปปั๊บนะครับดอลลี่กับโบกี้ในฐานะหัวหน้าคนยักษ์ยังไงนะครับค่าหัวระดับ 1,800 ล้านเนี่ยมันก็สมควรนะครับที่จะขึ้นมาในระดับนี้และหลังจากนี้นะครับเราก็จะได้เห็นค่าหัวเนี่ยขึ้นมาเยอะแบบนี้ด้วยเช่นกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหากนับตามอัตราเงินเฟ้อเนาะย้อนกลับไป100 ปีที่แล้ว100 ล้านเบลีเท่ากับว่านะครับถ้าเงินเฟ้อปีละ 3% เนี่ยมันก็จะเทียบเท่านะครับค่าหัวประมาณนี้ 1,800 1,900 ล้านนะครับก็นับว่าอาจารย์โอดานั้นก็คิดและคำนวณมาดีแล้วกับการที่ค่าหัวของดอลลี่กับโบกี้นั้นจะอยู่ที่ 1,800 ล้านเบรีส่วนประเด็นเรื่องนะครับค่าหัวกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางทำไมนะครับมันไม่มีในหนังสือพิมพ์ล่าสุดล่ะไม่มีการเปิดเผยล่าสุดโดยส่วนตัวผมมองว่ายังไงยังไงนะครับค่าหัวของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางต้องขึ้นแน่นอนนะครับสร้างคดีก่อคดีที่เอเคสขนาดนั้นอีกทั้งนะครับฝั่งรัฐบาลโลกนั้นก็ยัดคดีนะครับว่าทางด้านของลูฟี่นั้นเป็นคนสังหารดรเวก้าพังอีกคือถ้าไม่ขึ้นค่าหัวเลยนะครับนอกจากจะความแปลกนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกแล้วประชาชนก็มองแปลกด้วยเช่นกันเองถึงขนาดบุกไปที่เอเคสขนาดนั้นทำลายเกาะทิ้งนะครับแล้วก็ฆ่าเวก้าพังอันนี้หมายถึงข่าวลวงนะครับที่เปิดให้คนทั้งโลกได้รับรู้ทำไมค่าหัวไม่ขึ้นยังไงก็ขึ้นเพียงแค่ว่าไอตอนล่าสุดนั้นเนี่ยอาจารย์โอดานั้นอาจจะกักๆเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปิดเผยอีกทีนะครับตอนที่ลูกเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นอยู่พร้อมกันเพราะว่าถ้าหากเปิดเผยตอนนี้ปั๊บมันก็ไม่พีคไงมันไม่พีคตรงที่ว่าก็ลูกเรือคนอื่นนะครับลูฟี่โซโลซันจินามิหรือใครก็แล้วแต่นั้นเนี่ยไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับค่าหัวตัวเองด้วยก็รอเจอหน้าพร้อมกันแล้วก็บอกในทันทีนะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์เข้าไปเลยนะครับในเอลบาร์เพราะตอนนี้ก็มีหนังสือพิมพ์อยู่แล้วรอเพียงแค่ว่านะครับเดี๋ยวพวกเราก็มาช็อกกันนะครับว่าสรุปแล้วค่าหัวของกลุ่มหมวกฟางจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมมากน้อยมากแค่ไหนซึ่งจริงๆผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่าค่าหัวกลุ่มหมวกฟางเนี่ยน่าจะขึ้นมาประมาณหนึ่งเลยนะครับอาจจะแตะๆเนี่ย 4,000 ล้านเลยด้วยซ้ำกับเหตุการณ์ล่าสุดนะครับแต่อย่าไปคิดนะครับหรือไปประเมินนะครับเทียบเท่ากับการเฟ้อนะครับของดอลลี่กับโบกี้นะไอ้ดอลลี่กับโบกี้เนี่ยมันไปเทียบเฟ้อกับเมื่อ100 ปีก่อนยังไงของกลุ่มหมวกฟางนั้นมันก็เทียบในยุคสมัยนี้แล้วนะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ต้องอยู่ rate เดียวกันนะครับกับหนวดดำกับแชงค์นั่นแหละไม่มีทางขึ้นไปทีเดียวเลยนะครับ 5,000 กว่าล้านนะครับเทียบเท่ากับโรเจอร์คือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันเก่งก็จริงนะครับวีรกรรมเยอะก็จริงนะแต่ว่าถ้าขึ้นไป 5,000 เลยในตอนนี้เนี่ยคิดดูแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเกาะหน้านะครับเกาะต่อไปนะครับอย่างเช่นไปเกาะสุดท้ายลาบเตไปเจอฝั่งรัฐบาลโลกค่าหัวไม่พุ่งไประดับหมื่นล้านเลยเหรอยังไงเนี่ยมันก็ต้องกดเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแต่นะครับที่พูดว่าเอ้ยทำไมขึ้นน้อยจังแค่ 4,000 ล้านหรือ 3,000 ล้านกว่าๆเนี่ยมันไม่น้อยนะค่าหัวระดับนี้นะครับมันระดับที่แบบโคตรของโคตรมหาศาลเลยแล้วจริงๆเนี่ยต่อให้ค่าหัวนะครับ 3,000 ล้าน 4,000 ล้าน 5,000 ล้านในโลกวันพีซเนี่ยเอาจริงไม่มีใครสามารถจับพวกนี้ได้อยู่แล้วหรือจับไปนะครับฝั่งรัฐบาลโลกจัดไป ถามว่านะครับจะมีการให้ค่าหัวหรือเปล่าก็ไม่ได้มีการให้จริงๆจังๆสักเท่าไหร่เป็นว่าเป็นการดูเอาไว้เพื่อความบันเทิงและการสลับค่าหัวนะครับตัวละครในเรื่องวันพีซถ้าสำหรับผมนะผมลุ้นค่าหัวลูกเรือกลุ่มหมวกฟางมากกว่านะครับเช่นชอปเปอร์เงี้ยให้มันแตะสักล้านเบลีก็ยังดีนะครับคืออยากเห็นค่าหัวพวกนั้นนะครับที่มันสูงมากกว่าเพราะอย่างน้อยๆนะครับถ้าค่าหัวระดับลูกเรือจักรพรรดิเนี่ยถ้ามันขึ้นมาอีกสักนิดนึงเนี่ยผมมองว่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากกว่านี้อย่างน้อยๆก็สร้างความน่าเกรงขามและกันให้กับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางและทุกคนคิดเห็นกันบ้างครับคิดว่าค่าหัวของกลุ่มหมวกฟางนั้นจะพุ่งทะยานไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็เห็นด้วยหรือเปล่ากับการที่อาจารย์โอดะนั้นได้มีการปรับเปลี่ยนแค่บทบาทและกันก็คือให้มีค่าเงินเฟ้อในเรื่องวันพีซจริงๆมันก็ make sense นะครับที่อาจารย์ปรับมาสำหรับผมมองว่าอาจารย์เนี่ยปรับมาดีด้วยเพราะว่าอยู่ดีๆนะครับให้ค่าหัวดอลลี่กับโบกี้มา 1,800 ล้านโดยไม่บอกว่ามันเป็นค่าเงินเฟ้อนะเชื่อว่าดราม่ากระจายแน่นอนเกี่ยวกับประเด็นนี้แต่พอแบบว่ามีการแก้ทางแบบนี้ปั๊บดราม่าไม่เกิดกำเนิดแน่นอนนะครับเพราะว่ามีการอธิบายอย่างชัดเจนแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับวันพีชคอมเมนต์มาได้เลยประวัติตัวละครข้อมูลจัดอันดับเพราะว่าวันพีชเดี๋ยวจะงด2สัปดาห์ใช่ไหมช่วงนี้แน่นอนว่าทุกครั้งเนี่ยผมก็จะทำคลิปประมาณเนี่ยให้ข้อมูลต่างๆใส่ลงไปเพื่อให้ทุกคนนั้นได้รับชมนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปจริงๆแล้วขอขอบพระคุณครับ